ครับพี่ชายเก่งแล้วผม
ไหนนะพี่ขอดูทาง
น้อย
สกอตหน่อยครับขอขอส่งมาหน่อย
อันนี้นอนเป็นไรครับกระดูกทับเส้นหรือเปล่า
เฮ้ยเงียบดิ
พี่ชาย
เลิกบักเลิกบักเลิกบัก
อ๋อจริงๆ
พี่บ๊อบสวัสดีพี่
ไม่ต้องดูก็ได้ครับ ดูจากหน้าสภาเขาก็พร้อมที่จะเล่นอยู่แล้วนะครับ
พี่บ๊อบสวัสดีครับพี่บ๊อบ
หมายถึงว่าถ้าเราวัด
สวัสดี
วัดจากไม่มีหลักฐานน่ะพี่บ๊อบตีไม่ได้
เออสวัสดีสวัสดีขอฟัง
พี่พี่พี่ถอดครับ
คนสภาพก็ต้องรับสภาพบัฟไงครับ ขอดูหน่อยครับส่งมาดู
แล้วแล้วแล้วถ้ามีคนแบบ
ใช่ตัวบั๊กก็คือตัวบั๊ก
ไอ้นี่อะพี่ก๊อฟใครเป็นคนเปิดก่อนอันนี้มีผลไหม
ไม่มีครับในในถือว่าในกรณีเขาเปิดก่อนเนี่ย
หมายหมายถึงเปิดบัฟก่อนนะครับ
ถ้าเราถ้าเราถ้าเราไม่อยากโดนเราห้ามบัฟก่อนแล้วเราต้องมาแจ้งพี่ดิในกรณี
กากจังวะแพ้ไปไอออน lk หยอกหยอก
ไม่มีอะไรถามเฉย
พ่อมึงตายหยอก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 
จริงครับพ่อ
เรียกเอ้ย เรียกหมูมาดิเรียกหมูมาดิจะรีเฟกอะ
เรียกใคร
รีเฟกรีเฟกไอหมูหมูหมูเนี่ยหมู แป๊บนึง ตั้งใจดูไปเพื่อน
ทำไมอ่ะพี่บ๊อบ
เฮ้ยไอ จ่าอยู่ปะ
อยู่อยู่อยู่ครับพี่อยู่ เดี๋ยวเรียกครับ
เออ
อ๋อเหรอครับพี่ท็อปพี่อยู่ไหนอ่ะ พี่ท็อป
ส่งให้พี่เลยนะพี่กดออนไลน์แล้ว
โอ้ย บ้าไปเพื่อน บ้าไป
พี่ก๊อฟชื่ออะไรครับ
เนี่ยครับอยู่ น่าจะเห็นนะพี่อยู่ตรง supervisor เห็นปะ เห็นไหมเห็นไหมในในพอร์ตเห็นไหมพี่อยู่ตรงชื่อเขียวเห็นปะ
ส่งส่งส่งมาแล้วพี่
โอเคครับ คลิปไหนอะ
แป๊บนึงนะพี่แป๊บนึงนะ
ใครทำอะไรอ่ะ
อืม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 
เขาน่าจะเห็นแล้วแหละ
อุ้ย
โจเสียงมึงไม่อยากตายหนึ่งลั่นเลยอ่ะ มึงก่อนดู
ไม่หรอเสียงผมด่าด้วยหรอไม่น่า
ไม่ใช่เสียงมึงเสียงใครวะ
พี่ต๊อบพี่ไม่ได้ดิพี่
ไอ้ตะโกนดังๆนี่คือเสียงวิเชอร์ถูกปะ
เขาตีกันเองหรือเปล่าพี่
ใช่ไหมตะกอน
ไม่ใช่ไม่ใช่เสียงเพื่อนผมอ่ะไม่ใช่เสียงเพื่อนผมก็ตีกันอยู่สองคนนะสองแก๊ง
ไอ้พวกเอ๋อ
ไม่น่าใช่เสียงเบบี้บีด้วยครับเสียงเบบี้บีไม่น่าใหญ่ขนาดนั้น
อาจจะว่าตีกันเองหรือเปล่าว่าลั่นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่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 เสียงเสียงมาจากของวิเชอร์
เอาตายละ ทำไมเป็นงั้นล่ะ
ไม่ใช่
ใช่ครับทำไมเป็นแบบนั้นล่ะงง
งงเหมือนกันครับทำไมไม่กล้ายอมรับล่ะครับ
ทำไมอ่ะทำไมมันต้องงงอะไรกันนะวะกูงงกันมากใช่ปะ
อันนี้มึงบัฟ กล้ากล้าบัฟกล้าเล่นครับทำเดิม
เอ อ
โจปตลโจ
ทีนี้คุยเลยครับกี่แต้มมา
เออคุยกัน
อ้าวทำไมงั้นอะบอส
กล้าบัฟกล้าเล่น
ฮะ
เขาบอกอยากเล่นสองร้อยใช่ไหมครับ
โอ้ย
ไม่ได้
เออมา เนี่ยจะสี่ร้อยอ่ะแม่กูซื้อมาให้เนี่ยสองร้อยไม่ถึงสองร้อยแล้ว มา
สกอตเอาเท่าไหร่ครับสกอตเอาเท่าไหร่ สกอตเอากี่แต้มเนี่ยครับ
แป๊บนึงนะครับ
เยสบอสกูนอ่ะบอสกูนยุคบอสกูน
เอาร้อยห้าสิบครับร้อยห้าสิบ
โอ้ย
แล้วอีกฝั่งนึงครับ
โอ้โหเฮียก็เยอะไปแน่แบบร้อยห้าสิบเลยเหรอครับเนี่ย
ไม่แล้วมึงเอาเท่าไหร่ว่ามาดิมึงเอาเท่าไหร่
สภาคิดว่าเรื่องบัฟแนดรอปเนี่ยตัดได้ประมาณกี่ใบ
ไม่เอาของมึงมาก่อนกูขอฟังมึงก่อน ที่มีในหัวอยู่แล้ว เอาของมึงมาก่อน
โจเพื่อนกี่ใบดี
สามสิบ
ผมไม่กล้าเล่นครับผมกลัวสกอตครับ
ได้มึงบัฟแล้วโจจะลั่นเลยเฮียฝั่งมึงอะนักคนอะลั่นลั่นไฟอะ
อืม
แต้มดีมากมา
ทางยี่สิบสามสิบแน่
นั่นไงกูว่าละ
กลัวครับไม่ไหวครับ
โอ้ ยเฮียระยะอ่อนละมึงเชียร์หนึ่งทั้งคู่แป๊บนึงเอาคุยเรื่องเงินพันก่อนเลย
อืม อืม
พี่ปูนเคสเหรอ
เออเทียร์สองทั้งคู่อ่ะมึงคุยเรื่องเงินพันก่อนเลย ว่ามา
กูไม่ไม่ให้
สวยพี่ลัมโบ้
อ่ะเดี๋ยวมาเท่าไหร่ครับเดี๋ยวเรื่องที่
เป็นไรวะน้อง
เดิมพันตั้งเท่าไหร่ดีครับ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงก็ได้ครับไอ้คนคุยแคร์ครับ
สักห้าสิบเคพอไหมครับ
ไอไอติมสามแท่งอยากได้ไอติมอยากกินไอติมสามแท่ง
เอาเป็นห้าแสนแล้วก็ไก่สามอันไหมครับ
ไก่ย่างห้าดาวอ่ะ เอาเอา
อีกคู่หนึ่งกี่ตอนนี้สกอร์เท่าไหร่แล้วอ่ะ อีกคู่หนึ่งสกอร์เท่าไหร่ละ สกอร์อีกคู่หนึ่งอะ
อ่ะครับ
และไอ้ฮาร์ดอะ เล่นกี่เล่นกี่แต้มนะสี่สิบแต้มปะใกล้จบแล้วเด็
เอาง่ายมึง
ไม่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 แบ่งไม่แบ่ง
แม็ก
ใครบ้านใน airdrop อย่าลืมเอาของคืนแล้วก็ไปแบ่งอีกสองแก๊งที่เหลือนะ
เจ็ดเจ็ดห้า
คนเยอะไง
เอาไงโยกี่ล้านมึงเอาสองก่อนได้อะฝั่งสกอตเอาคนสองมึงกี่ล้าน เอาดีๆนะไอ้เหี้ย
อันนั้นตัวบั๊กหรือเปล่า
เอาเดิมพันไอติมสามแท่งไหมครับ ไก่สักสามตัว
เดี๋ยวเอาดีๆถึงเวลาไอ้เหี้ยเอาดี
นี่นี่
เอ้ยมันเข้าใจไหมเนี่ยว่าตัวบั๊ก
เฮ้ยได้กันทุกคนรักกันเลยเกิน
พี่พันต่อยเช็คหน่อยดิ
เอาเลยเว้ยสนุกกันปะ
ๆพลอยไปไหนอะพลอย
หนูแคสพี่หนูแคสหนูแคส
กี่ M กี่ M
เมื่อกี้ถึงไหนแล้วอะเมื่อกี้ถึงไหนแล้ว
ถึงกี่ M ตอนนี้เอาจะเล่นกี่ M
อะไรนะพี่
ลั่น
อะไรนะพี่หนูไม่ได้ยิน
จะเล่นกี่ M พี่ขอฟังหน่อยกี่ M
ไม่ได้ยินใครเลยนะตอนนี้
พี่กี่ M เหรอพี่
เออ
ใช่ค่ะ เล่นกี่ M
เขาเสนอมาเท่าไหร่เมื่อกี้นี่เขาเสนออะไรมา
เสนอไอติมสามอันไก่สามตัว
เออไปนู่นน่ะ ไปเลี้ยงน่ะ เลี้ยงวัวน่ะ
มึงเอาเท่าไหร่ว่าไปเลยเร็ว
พายมึงคุยกับพี่ก๊อฟดิกูไม่ได้ยิน
ได้ยินไหม
คุยอยู่คุยอยู่คุยอยู่
ใช่พี่จดอยู่
ติดสงครามสักห้าล้านก็ได้พี่
โอ้โห
ขึ้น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 
โจเขาเอาห้าล้านอ่ะมึงไหวไหม
สักสองได้ไหมครับสักสองได้ไหม
ไม่มีใครตกลงอะไรไม่ได้เลยแต่กูตัดเองมา
ว่าเรื่องมันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะจะเอาห้าล้านกันเลยแน่
อ่าพี่
ใช่ครับพี่ชายใหญ่ ครับ
อืม แล้วแล้ว
สองเอ็มผมว่าก็ไม่น่าเกลียดนะครับพี่ก๊อฟ
นี่กำลังคิดอยู่
อ๋อโอเคงั้นพี่ก็ตัดสินมาก็ได้ครับพี่
มึงเหลาเลยนะ
คือกูไม่ได้ยิน
บอกรีหูหน่อยได้ไหมตรงเนี้ยใครไม่ได้ยินใครเลยอ่ะ
หกสิบแต้มสามล้านครับ
โอ้โหโอ้โห
โอเค
หกสิบแต้มสามล้าน
ใช่ครับ
อันนี้จะบอกว่าตอรี่ผมเพิ่งจบยังไม่ถึงสามวันเลยนะครับ
แล้วไม่หุบปากอ่ะ
ไม่อันนั้นเข้าใจแหลมส่วนแหลมครับแต่มันเรื่องใน airdrop นะครับ
ก็เนี่ยเอ้า airdrop แล้วไงมันบัฟมันบัฟก็ต้องรับผลดิปากปากก็ต้องถ้าแบบไม่อยากเล่นก็ต้องเงียบปะ หกสิบไปหกสิบแต้มครับสาม เอ็ม โอนเงินเลยครับเริ่มอีกหนึ่งอีกครึ่งชั่วโมงข้างหน้าครับสามครึ่ง
โอ้โหทำไมมันไวอย่างนี้
โอเคครับพี่ตามนี้ครับพี่
ครับ
ครับ
เจอครับโก
ตำรวจไม่ปลดเนาะตำรวจหมอไม่ปลดเนาะ
หกสิบใบ
ตามกฎประเทศก็ได้ครับผม
ประกาศให้ตามนี้
เพราะว่าพี่กอฟเขามีเหตุผลนะ
โอนให้กีวีกีวีกระเป๋าเลย
กระเป๋าสองแปดห้า
หนึ่งตอนแก๊งไม่ได้ตัวละเฮียลั่นจัด
ไปพี่เดี๋ยวไปลั่นต่อไป
กินข้าวก่อน
สวัสดีครับพบกับรายการหลอดรีแอคชั่นขับรถเล่นกับธุระและบอกอีทแหลกแดกทุกชั่วโมง
พี่ว่าพี่งอนไม่ใช่หรอ
ไม่คุยด้วยหรอกไม่คุยด้วยหรอก เดี๋ยวนี้ว่าให้กันแรงนะนี่ น้อยใจว่ะ
พูดตรงนะพี่รักบ๊อบสุดหัวใจเลยนะ
น้อยใจมาก
มากเลยเอ้ยอย่าน้อยใจมันพองลมแล้วน่ะ
ไอหมูด้วยแล้วกัน กูไม่คุยด้วยแล้วกูงอน บอกไอหมู
ไปเร็วพี่บ๊อบบอกเก้าโรงพยาบาล